You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it
มาครับ ถึงช่วงที่ผมไม่อยากจะทำที่สุดแล้วในรายการ FIFA ตีบวก Coutinho ครับกองกลางสุดโหดนะในราคา สามสิบเจ็ด ล้านนะขึ้นบวกห้า เจ็ดเค ก็ไม่ได้ทำมาเสียนานนะประเดิมสักหน่อยนะครับกับฟีฟ่าใครทักเหี้ยอะไรมา โอเคครับ ผมจะให้มันชนกันหนึ่งครั้งครับ กดเลยครับ เฮ้ย Coutinho บวกห้าไอ้โคตรใจเด็ดกดเลย อย่าแตกนะ อย่านะ เฮ้ย มา กู้คืนบวกสี่ เอาคืนมาบวกสี่ มาครับ ผมจะจัดต่อครับ <laughs> เชี่ย ใช้ไม่ได้ด้วย ต้องใช้เท่าไหร่วะ สเตอร์ลิตครับ สี่บวก <laughs> สามบวกสองครับ อยากได้บวกสี่กับเจ็ดสิบเอ็ดล้านน่ะ แต่ผมกลัวว่ะ โอ้ย โอเคครับ ทำใจละ อยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งครับ นานทีผมได้ถ่ายวิดีโอจริงปะ วิดีโอนี้แหละครับ ผมจะทำให้ทุกคนภูมิใจนะฮะ <laughs> ภูมิใจเหี้ยเลยแต่ถ้ากูแหกมานี่มันจะซวยนะ <laughs> มากดเลย เข้าไปปุ๊บกดเลยครับ ไม่ต้องลีลาพูดมากทำเพลงครับ มาครับ Coutinho กูก็แตกไปแล้วว่าลีด ลีด เห็น Coutinho ไหม เพื่อนมึงอะ Coutinho อะ Coutinho มันไปแล้วมึง <laughs> โหคุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมนึกว่าแตกแล้วนะ ผม ผมแบบ เหวอเลยอะ ไอ้ยะ ลีด โคตรรักมึงเลยวะ <laughs> เหมือนรู้สึกเหมือน Coutinho นี่ ตีบวกแบบบูชายัน โอเคครับ ก็ไม่เจ๊งครับ ไม่เจ๊ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วก็พิมพ์ จี จี ใต้คลิปด้วยครับ เป็นการ เอ่อ ไว้อะไรให้กับฟิลิเป้ Coutinho โอเคครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ปลดแม่งเลยสัตว์